ท่วมแล้วบางพื้นที่ ฝนกระหน่ำนานแช่ ยี่สิบสี่ จังหวัดพื้นที่เสี่ยงภัย ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมหนักแรงขึ้นอีก พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก เปอร์เซ็นต์ของฝน และพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพามาตรวจสอบในด้านของเรดาร์ตรวจสอบสภาพอากาศของบริเวณพื้นที่ประเทศไทย ทั้งไทยทางตอนบน และไทยทางตอนล่าง ใน สิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เราจะเห็นได้ว่าพื้นที่ฝนส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ รวมถึงบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนบน ส่วนในช่วงกลางวันของเมื่อวานนี้ ก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาอีสานทางตอนล่างนะครับในบางพื้นที่ ซึ่งนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาบริเวณพื้นที่ที่ตก ส่วนใหญ่ที่ตกนะครับ บริเวณภาคเหนือก็จะมีบริเวณพื้นที่จังหวัดพะเยา ลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี กรุงเทพมหานคร ชัยภูมิ นครราชสีมา พระนครศรีอยุธยา ลพบุรีในบางพื้นที่นะครับ และบริเวณภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดจันทบุรี ซึ่งนะครับในด้านของฝนที่ตก ก็ตกเป็นบางจุดบางพื้นที่นะครับ ส่วนพื้นที่อีสาน ก็จะมีบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนบน โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ หนองคาย สกลนคร นครพนม อุดรธานี หนองบัวลำพู รวมถึงกาฬสินธุ์นะครับ ในด้านของพื้นที่ที่ตก ก็ตกได้บางจุดบางพื้นที่นะครับ ในด้านของการตก ฝนก็จะตกหนัก ตกนาน ตกแช่ ในด้านของมรสุมที่มีกำลังปานกลาง เมฆที่เคลื่อนเข้าสู่แนวร่องมรสุม ที่พาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนบน รวมถึงอีสานทางตอนบน ก็เคลื่อนได้ช้านะครับ ฝนจึงตกแช่บริเวณพื้นที่เดิมๆที่เคยตก ดังนั้นนะครับจึงเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำรอระบายเกิดขึ้น โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือนะครับหนักเลยเมื่อคืนนี้ และเมื่อวานนี้นะครับ ด้านปภ.เชียงรายรายงานสถานการณ์น้ำท่วม บริเวณอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เหตุจากฝนตกคืนวันที่ ยี่สิบ ต่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่การเกษตร และท่วมบริเวณถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่ง ฝั่งขาขึ้น โดยระดับน้ำท่วมสูงกว่า ยี่สิบ เซนติเมตร ตั้งแต่บริเวณบ้านแม่ไร่หมู่ที่ สาม ตำบลห้วยไคร้ ถึงบริเวณบ้านโป่งงาม ตำบลโป่งงาม อำเภอแม่สาย เป็นระยะทางประมาณ สี่ร้อย เมตร ทั้งนี้รถยนต์ยังคงสามารถสัญจรผ่านบริเวณดังกล่าวได้นะครับ โดยแขวงทางหลวงเชียงรายที่หนึ่ง อบต.โป่งงาม ทต.ห้วยไคร้ และมูลนิธิสยามแม่สาย ได้เข้าสำรวจพื้นที่ และอำนวยความสะดวกด้านการจราจรแล้วนะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นเช่นไรกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน บริเวณพื้นที่ไหนที่ในช่วงนี้ ยังไม่ได้รับฝนฟ้าคะนองกันเลย ยังรอฟ้ารอฝน ยังรอน้ำในการหว่านปุ๋ยต้นข้าว ยังรอน้ำในการชโลมต้นข้าวให้เจริญเติบโตงอกงาม บริเวณพื้นที่ไหน ที่ท้องฟ้ามืดไปอ้อมไปอ้อมมาก็ไม่ตก มืดมาก็สลายหายหนีไปหมด รวมถึงมืดมาก็เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเบี่ยงหน้าเบี่ยงหลัง ทำท่าเหมือนจะตกแต่ก็ไม่ตก แอดมินขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับ ส่วนบ้านของแอดมินเองฝนตกทุกวันนะครับในช่วงนี้ พื้นที่บ้านผักบุ้ง ตำบลจาน อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ ฝนพอเปียกพอชุ่มนะครับ ยังไม่หนักไม่แรงเท่าที่ควร พื้นที่ไหนสภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ นอกจากพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งอยู่นะครับในช่วงนี้ ในด้านของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับซึ่งมีแผนการปฏิบัติการฝนหลวง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเมื่อวานนี้ โดยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดสุรินทร์ช่วยเหลือพื้นที่การเกษตร โซนทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ บริเวณจังหวัดสุรินทร์ ร้อยเอ็ด รวมถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งนะครับผลการปฏิบัติการฝนหลวงเมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีปฏิบัติการฝนหลวงหนึ่งหน่วยปฏิบัติการนะครับ คือหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดสุรินทร์ ทำให้มีฝนตกเล็กน้อย บริเวณพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอวังหิน อำเภอเมืองศรีสะเกษ อำเภอปรางกู่ ห้วยทับทัน และอุทุมพรพิสัย จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอสตึก จังหวัดสุรินทร์ อำเภอสำโรงทาบ ศรีขอรภูมิ รัตนบุรี ท่าตูม จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเกษตรวิสัย นอกจากนั้นแล้วนะคะในด้านของร่องมรสุมที่เลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยายังได้ออกมาประกาศในด้านของแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่ หกนาฬิกาของวันนี้จนถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ บริเวณพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ นครนายก กาญจนบุรี ราชบุรี จันทบุรี ตราด เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ และนครราชสีมา ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนในวันนี้มากสุดจะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก และกรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน หกสิบเป ปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคใต้ไม่เท่าไหร่นะครับ ฝั่งอันดามัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และน้อยสุดฝั่งอ่าวไทย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเฝ้าระวังฝนตกหนักบางพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับในวันนี้ ซึ่งนะครับในด้านของฝนในช่วงนี้ก็จะมีเข้ามานะครับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม สิงหาคม มรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสานตอนบน รวมถึงนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทย จึงทำให้มีฝนกระจายนะครับ แต่ส่วนใหญ่เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ซึ่งนะครับหลังจากนั้น ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด สิงหาคม มรสุมยังคงปกคลุมนะครับ แต่มีกำลังอ่อนถึงปานกลาง จึงมีฝนได้บ้าง โดยเฉพาะด้านรับลมมรสุม และบางพื้นที่ฝนจะลดลงนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง อีสานฝั่งตะวันตก ภาคกลาง ภาคตะวันออกจะมีฝนน้อยลง จากนั้น ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม คาดว่าฝนจะเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ ขอให้เตรียมรับมือฝนตกหนัก เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง เคลื่อนตัวเข้าใกล้ประเทศเวียดนามทางตอนบน และร่องมรสุมกำลังแรงขึ้น และในช่วงนี้นะครับยังไม่ปรากฏว่าจะมีพายุก่อตัวแต่อย่างใดนะครับ ไม่รู้ว่าปีนี้จะมีพายุสักลูกกันไหมนะครับ เพราะว่าจากโมเดลไม่มีพายุเลยนะครับในช่วงนี้ ซึ่งสาเหตุและปัจจัยของฝนนะครับในคืนนี้ ในด้านของร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณชายฝั่งเวียดนามทางตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้กับธารน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม สำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังปานกลาง ทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝน พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ในวันนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ตกหนักบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ตกหนักบางแห่งบริเวณเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี นครพนม สกลนคร ชัยภูมิ ขอนแก่น และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณกาญจนบุรี ราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากในเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี สงขลา และยะลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากเน้นบริเวณระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอทุกท่านติดตามประกาศ พยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันอย่างใกล้ชิดนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ